เอาละสวัสดีจ้าทุกคนเลยที่ต้อนรับกลับสู่ช่องเดิมที่ลงคลิปไปประมาณห้าล้านคลิปได้แล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมา เล่น Cookie Run กัน เออฮึ ก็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 วันนี้จะมาเก็บเงินกดกาชา นี่นี่กาชากาชา มันจะมีกาชาเป็นหีบคุกกี้ระดับ basic หีบคุกกี้ระดับสูงหีบคุกกี้ rare หีบคุกกี้ระดับสูงสุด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 มีหีบคุกกี้พิเศษด้วย เราจะกดอันไหนก็เลือกเอาแต่เราจะกดหีบคุกกี้พิเศษนะคะทุกคน อืม ก็นั่นแหละ เรากำลังเก็บอยู่เนี่ยใกล้ถึงละเพชรก็คือกะจะไม่ทำอะไรกับเพชรเลยก็คือจะเก็บอย่างเดียวเลย เออเดี๋ยวเรามาเล่นเนื้อเรื่องกันเตาอบของแม่มด นี่เราไปเคลียร์มาเมื่อวานเมื่อวานก็คือได้ตังค์เยอะเลยแหละ <laughs> มาเดี๋ยวเรามา เปลี่ยน skin คุกกี้ผู้กล้าหาญแล้วเข้าร่วมกันดีกว่า ชุบชุบ นี่มาแล้วมาแล้วแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยใช่ไหมเป็น พลังวิเศษใช่ไหมคะ เรียบร้อย ไปพร้อมเล่นแล้วจะเอาห้าสิบเพชรมาให้ได้เลย โอเคเราต้องใส่เป็นคุกกี้ผู้กล้าหาญแล้วมาเล่นด่านนี้เราก็จะได้เป็นเงินนะคะเข้าสู่ bonus time โอเคได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ bonus time ไม่ได้ ก็เราจะต้องวิ่งเก็บเยลลี่นี่แหละคือคอนเซปต์ของเกม Cookie Run อุ้ย อู้เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้เงินมาเองนะคะทุกคน วันนี้ถ้าถามว่าจะได้เล่น Cookie Challenge ไหมเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอ่อ ชุบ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  ขยายร่างแล้วโบนัส โอเคเก็บคำว่าโบนัสไปแล้วต่อไปก็เป็นคำว่า time เก็บตัว T เก็บตัว I เก็บ เหรียญวิเศษ M และตัวสุดท้ายขึ้นมาแล้วได้ bonus time โหแค่ขึ้นมา bonus time ก็ได้สามดาวแล้วอะทุกคน <laughs> ขึ้นอย่างเร็วเลยแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบ bonus time ทุกด่านหรอกก็คือเราต้องเก็บ ไอตัวอักษรให้ครบก่อนเป็นคำว่า bonus time มันถึงจะให้เราขึ้นมาบนสวรรค์บนฟ้าได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วแล้วก็ยังคงต้องเก็บเยลลี่ต่อไป ฮ่า อุ้ยอุ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วเย้ ถึงเร็วมาก ยังไม่ทันได้ทำอะไรแต่ถึงเร็วมาก ถึงเร็วมากจริงๆ กล่องเหรียญวิเศษโอ้โหได้เหรียญ ฮะอะไรคือได้กล่องกาชาด้วยเมื่อกี้ ฮะอะไรคือได้กล่องกาชาโอ้โหเพชรเพิ่มขึ้น มีแพ็กเกจอะไรบ้างอยากซื้อมากเลยแต่ว่าดูดิแพงมากเลยนะ นี่มีกาชาด้วยมีกาชา อืม เราก็ไม่รู้จะกดอะไรดีอะนะ ข้อมูลหีบที่เปิดล่าสุด อ๋อ มี skin เยลลี่ มี หีบคุกกี้ หีบคุกกี้ เดี๋ยวทำไมฉันกดแต่หีบคุกกี้อะดูดิ หีบคุกกี้ระดับ basic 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 ทุกอันเลยอะโอ้ วันนี้ฝนตกทุกวันเลย เอ้ย วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เออ เล่นต่อเถอะ มา นี่อาจารย์สุดท้ายละ ตืดตืดตืด ต้องใช้เป็นคุกกี้ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวไหนนะ ตัวไหนนะ นี่คุกกี้กัปตันไอซ์ แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ด้วย ตัวไหนนะ ตัวไหนนะ ตัวนี้ กะลาสีสมอ แล้วก็ มีอันนี้ด้วย เค้กช็อกโกแลตแช่แข็ง โหอยากได้อะเค้กช็อกโกแลตแช่แข็ง เออ ก็จะเป็นไอสักอย่าง อุ้ย ไม่รู้เรียกว่าอะไร เอ้ย ลิ้นพันไปหมดละ ยิ่งพูดยิ่งงง เราอย่า เราอย่ามัวเสียเวลาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า ชุบ ชุบชุบชุบ นี่ยิงไป ก็คือคุกกี้ challenge เราเล่นคุกกี้ตัวนี้ไปจนแบบว่า โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง โอเค มาต่อต่อต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค ตืดตืดตืดเก็บเยลลี่ชิวๆ เก็บเยลลี่ชิวๆ ไม่ไม่รู้จะเล่นอะไรไง ก็เก็บเยลลี่ซะเลย มานั่งเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็ถือว่าเพลินที่สุดแล้ว อยากอัดคลิปเรื่อยๆเลยแหละ แต่ว่า ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะอัดอะไรบางทีมันก็ค่อนข้างจะหมดมุก เอออู้อู้โอเค ไปไปไป แสดงว่าคุกกี้ตัดกับกระเด็นแบบคุกกี้กะ โอ้ย ลิ้นพัน แสดงว่าคุกกี้กัปตันไอซ์เนี่ยจะต้องแบบว่ามีรสช็อกโกแลตอยู่ด้วยแน่เลย เนาะ ตึ๊ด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  นี่แน่เก็บเยลลี่สวยสวยๆให้หมดเลย ก็เสียงอาการเสียงพูดขึ้นจมูกเนี่ยยังคงไม่หายนะคะ ก็ต้องทนฟังเสียงแบบขึ้นจมูกกันต่อไป นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเราใกล้ได้สามดาวแล้ว โอเค bonus time bonus time จะได้ขึ้นไหมนะ bonus time รอบนี้ไม่มีท่าทีจะได้ขึ้นเท่าไหร่ เพราะเมื่อกี้เพิ่งเจอตัว B เอง เฮ้ยเขามีตัว O ด้วย อู้ นี่ไง จุ๊บ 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 โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอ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  เจอของอีกแล้ว สุดยอด โอ้ bonus time ได้ขึ้น bonus time แล้ว โบนัส เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็คือพอตัวใหญ่แล้วไม่คุ้นเลยอะ โอเค ปุ๊บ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 เก็บนาฬิกา ได้เวลาเพิ่มนิดนึง แล้วก็ ในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ นี่ไง เส้นชัย จุบจุบ โอเค แต่ว่ามันเป็นเส้นชัยที่ไม่มีที่สิ้นสุด โอเค แค่นี้เหรอ วันนี้ เออ กล่องเหรียญวิเศษ อู้หู อย่างเยอะ ได้อะไรเยอะมาก เก็บเพชร เมื่อกี้ก็เก็บแล้ว ใช่ใช่ใช่ อ่า รู้สึก ใกล้จะเก็บเงินกดคุกกี้ได้แล้ว ตอนนี้ก็คือ มีอยู่ไม่กี่ตัว อยากจะกดเพิ่มอะ แต่ว่า เราจะกดอันที่แบบมันการันตีอะนะ อืม การันตีว่าแบบเฮ้ยจะได้ตัวไม่เกลืออะไรเงี้ย เอ่อ อันนี้เราต้องใส่โล่ โอเค เราใส่แล้ว อืม โอเค ได้ได้ เราต้องมาเล่นจน แบบว่าเสร็จภารกิจที่เขาตั้งให้เรา ก็คือเราเล่นได้แค่สองดาว เราก็เลยกะว่าเออจะเอาใหม่ให้ได้ถึงสามดาวเลยแล้วกันนะ อืม มาชิวๆชิวๆชิวๆค่ะไร้คอนเทนต์มากวันนี้ อ้ว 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 เดี๋ยวนะ ชึบ เก็บเยลลี่ จากเยลลี่กลายเป็นเหรียญเหรอ ทำไมอะ เยลลี่หมีสีชมพู เขาบอกให้เราเก็บเยลลี่หมีสีชมพู มันไม่มี มันมีแต่เยลลี่หมีสีเหลือง ทุกคนเข้าใจปะ เออ ก็ตั้งแต่ เนี่ย ตั้งแต่วิ่งมายังไม่เห็นเยลลี่หมีสีชมพูเลยเนี่ยฮะ ไหนเยลลี่หมีสีชมพู เดี๋ยวนะ โอเค นี่แน่ ยิงเลย เป็นระเบิดน้ำแข็งด้วย สุดยอด สุดยอด พลังมันสุดยอดมากนะคะทุกคน เออ เอื้อ เอื้อ เอ้ย เฮ้ย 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 พิง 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 อะไรเนี่ย ปึ๊บ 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 อุ้ย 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 เมื่อกี้เสียเลือดไปนิดนึงนะคะ ไม่นะ ฉันจะเสียเลือดได้ยังไงล่ะ เออ จะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห ดูแล้ว ไม่มีโอกาสจะผ่านเลย ถ้าเกิดไม่มีด่านบนนะตรงนี้ก็คือไม่มีโอกาสผ่าน แม้แต่นิดเดียวนะคะ เอ้า งงนี่ ผ่านได้ไงเนี่ย ก็ยังคงไม่ได้ส่ง ย โอ้ยเมื่อกี้จะพูดว่า ทำยังไงก็ ไม่ถึงที่เราคิดไว้ อุ้ย ในที่สุดทุดทุดทุด ถึง สองพันเก้า แล้ว กดกาชากัน โอเคนะ ขอได้ตัวดีๆ ขอได้ตัวดีๆ ตัวดีๆ ตัวดีๆ กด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 ตัวดีๆ ตัวดีๆ ตัวดีๆ อ้าว ตัวเดิม ตัวเดิม ไม่เป็นไรนะ มันยังมีโอกาสอยู่นะ คุกกี้ไวท์โกส สุดยอด สุดยอด <gasps> ตัวอะไรอีกอะ ตัวใหม่ ตัวใหม่ <sighs> ฉันจะเป็นลมตายนะคะทุกคน <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุกกี้รสโก้ใหม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เออได้สองตัวแล้ว พอใจแล้ว ดีใจ ดีใจ ไหน มีอะไรอีก สมบัติในตำหนัก ได้เพชรอีกแล้ว เพิ่งใช้ไปก็ ก็ได้อีกแล้วนะคะ โอ้โห ได้ง่ายจัง รู้สึกได้ง่ายมากตัวเอง เดี๋ยวนะ มีคุกกี้ระดับสูงสุด ยังไงมันก็ต้อง มันก็ต้องเก็บคุกกี้ระดับสูงสุดอยู่แล้วปะ ฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ฮะ ทำไมฉันไม่เห็นล่ะ เธอเป็นผี เออ รู้แล้ว โอเค แล้วก็ ตัวนี้ อืม อัพเวลให้ อ่ะ เชิญเชิญ เอาให้เต็มที่เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ อัพเวลให้ อัพเวลให้ อัพให้ อัพให้แล้ว โอเค ได้แล้ว กดกาชาได้แล้ว พอใจละ โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บายบาย เจอกันนะคะ โอ้ย ต้องสมัครเข้ากิลด์ด้วยเหรอ สี่สิบขึ้นไป ห้าสิบขึ้นไป สามสิบขึ้นไป เออ สมัครเข้าไปก็ได้ แต่ว่ามันสมัครไม่ได้ เออ ช่างมันแล้วกัน เออ เลเวลเรายังไม่ถึงมั้ง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ